เมกะเตรียมตัวนะ แม่จะให้เอาของ ธงชาติโบลิเวียค่ะ นี่นะโบลิเวียนะ
แดงเหลืองเขียว
แดงเหลืองเขียวนะคะ เนี่ยอันเนี้ยโบลิเวีย
เขียวโบลิเวียโบลิเวียก็โบลิเวีย มา โบลิเวีย เขียวข้างล่างใช่ไหม
เขียวข้างล่างใช่ค่ะ
เปิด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  เปิด เสร็จแล้วค่ะแม่
ไหนคะ แดงเหลืองเขียว เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
เอาเอาเอาโชว์ให้กล้องเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาอยู่นี่ค่ะ โบลิเวียนะคะ แดงเหลืองเขียว very good อ่ะ ต่อไปค่ะ เอาออสเตรีย
ฮะ
ออส
ออสเตรีย
ออสเตรียค่ะ แดงขาวแล้วก็แดงนะคะ ออสเตรีย แดงขาวแล้วก็แดงนะคะ
แดงขาวลักกับแดง
แดงขาวแล้วก็แดงค่ะ
แดงขาวแล้วก็ปุ้ย
นั่งดีดี นั่งดีดีนั่งดีดี อืม
ไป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 นี่ปุ๊บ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  หลัง
ป้ายังนอนตายห่าไปแล้วมั้งดูดิ กาแฟร้านอยู่นะ
ว้าว ได้แล้วค่ะ นี่นะคะ แดงขาวแดง
แล้วก็เปรู
เออ ต่อไปค่ะ แม่จะเอาญี่ปุ่นบ้าง
โอเคญี่ปุ่นเหรอ
ใช่ค่ะ ญี่ปุ่นค่ะ เจแปนค่ะ นี่นะคะทุกคน สีแดงจะอยู่ตรงกลางนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นสีขาวหมดเลยนี่ สีแดงอยู่ตรงกลาง นอกนั้นก็จะเป็นสีขาวหมดเลย ไป อันนี้ยากอยู่นะ
ยากเหรอ
ใช่ แม่ว่ายากอยู่นะ
มาทำไม มาทำไม
มาทำไมไอ้บ้านนานอนน้อง
พ่ออยากขัดลูกสิ
เดี๋ยวทำไม่ถูก
สีแดงอยู่ตรงกลาง
เสร็จแล้ว
ว้าว อะไรนะ ญี่ปุ่นค่ะ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น เดี๋ยวนะคะ ไหนนี่ เจแปนค่ะ สีแดงอยู่ตรงกลาง นอกนั้นจะเป็นสีขาวหมดเลย ต่อไปค่ะ เอาลาวค่ะ นี่ธงลาวค่ะ นี่นะคะลาว
ลาว
สีขาวอยู่ตรงกลาง ข้างบนจะเป็นสีแดง ตรงกลางจะเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็มีวงกลมสีขาว แล้วข้างล่างก็จะเป็นสีแดง นี่ค่ะ โอเค
ลูครับลูครับ
จัดไปค่ะ
จะไปเลยใช่ไหม
กินน้ำหน่อยครับปากแห้ง
อย่าขัดจังหวะลูกสิ
ปากแห้งสุด
ลาวนะคะ อ่ะ ต่อไปลาวค่ะ
หาเถอะจะเอาเป็นไป เอาไม่ใช่หรอก ให้ดูนะ
ๆกิน ไม่ค่อยกลนเลยนะ แต่เตะมากเลย
เสร็จแล้ว
ว้าว เจ็ดเย้วลาวเสร็จแล้วค่ะ นี่ลาวนะคะ นี่นะ สีนี้ ได้ใช่ไหม โอ้ very good
เอาประเทศยากๆหน่อยแส
เก่งมาก เทศยากๆหรอ
อืมเป็นซาลาเปา
อื ม ต่อไปโรมาเนียนะคะ อันนี้นะ น้ำเงิน เหลือง แดง เป็นแนวตั้งนะคะ น้ำเงิน เหลือง แดง เป็นแนวตั้งนะคะลูก
น้ำเงินเหลืองแดงใช่ไหม
ใช่ เป็นแนวตั้งค่ะ
ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปึ๊บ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 เสร็จแล้ว
อุ้ยทำไมง่ายจัง ง่ายจังเลย อ่ะไหนดูตรงไหม ตรงไหมนี่นะคะ น้ำเงิน
ต้องกลับด้านแบบ
น้ำเงิน
นี่
นั่งกลับมา
น้ำเงิน เหลือง แล้วก็แดงค่ะ โอ้โห เก่งมาก
เอาประเทศยากๆอีกไหนแฉบ้าล่ะ
อันไหน ประเทศสุดท้ายคือ เนี่ยแม่ชอบประเทศนี้มากเลยฝรั่งเศส เรามาดูฝรั่งเศสกันดีกว่าค่ะ เป็นน้ำเงิน แดง น้ำเงินขาวแล้วก็แดงค่ะ
น้ำเงินอะฮะ
น้ำเงินขาวแล้วก็แดงแนวตั้งนะคะ
น้ำเงินขาวและก็แดง
ใช่ แนวตั้งนะคะ แนวตั้ง
ไอ้
จัดป้าย
จุดให้
ถ้าไม่มีอะไรกินนี่ชีวิตจะหาไม่ไหมเนี่ย
ตายเลย
อืม เกิดมาแล้วดีแล้วยังมีอะไรกิน เป็นไรปวดท้องอ่ะ
คัน ไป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  น้ำเงินขาวแดงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคปุ๊บปุ๊บเอาลงมาเย่ ปุ๊บ เสร็จแล้ว
อืม นี่ค่ะ
ได้
กับด้านติ น้ำเงินขาว
อืมนั่นแหละ
กลับด้านเหรอ
แดง
ฝั่งนี้สิ ฝั่งให้น้ำเงินอยู่ฝั่งนี้
โอเค เก่งมากค่ะลูก ไหนพ่อทำลาวโชว์สิ พ่อทำธงชาติลาวให้ดูดิ อ่ะ
ทำไงอ่ะ
ก็ให้ก็ทำเหมือนเขาอะ
ทำเหมือนใคร
ทำเหมือนในรูปภาพอะ
เหรอ
ไปดูนะ มาลุ้นกันว่าพ่อจะทำได้ไหม
อืมเอาผ้าคีริ้วไปเก็บ
ลุ้นพ่อ
แล้วเปิดกับข้าว
ถ้าพ่อทำไม่ได้ล่ะ พ่อยอมได้ไหม ยอมได้ปะ
ยอมก็ยอมบอก
ยอมไม่ได้
ยอมก็ไม่ได้เหรอ
ต้องทำให้ได้เท่านั้น
ลำบากแท้ ไม่น่ามาชอบอะไรแบบนี้นะ
แดงอยู่ข้างบน น้ำเงินอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีวงกลมขาวๆ แล้วก็แดงปิดท้าย
อืม
ว้าว ได้พ่อทำได้
ทำอันนี้ดิ
<laughs> เมกาจะให้พ่อทำอะไร
รัสเซียหน่อยดิ
อ่ารัสเซีย
รัสเซียหน่อยนะ
โหดสัตว์รัสเซีย
โอเค
คนสัตว์รัสเซีย
อ่าไหน รัสเซียเป็นแบบไหนคะพี่เมย์
รัสเซียก็ขาวหมดแล้วก็น้ำเงินแล้วก็แดง
ขาวน้ำเงินแล้วก็แดงใช่ไหมคะรัสเซีย
ใช่
หาซิ อ่าหาซิ
เออเออ
หาซิ หารูปก่อนนะคะธงชาติรัสเซีย อ่ะพ่อจัดค่ะ
ทำเละๆก่อน
อ่ะเมกาทำให้เละก่อนค่ะ อ่ะ
เละยังไม่พอต้องเละอีก เละสะสมไปเลย
เป็นลูกเป็นพ่อกันหรือเปล่า
ขาวอยู่ข้างบนนะคะ น้ำเงินอยู่ตรงกลางแล้วแดงอยู่ข้างล่าง
เอาอย่าง เอาแล้วเหรอ
เอาละค่ะ
เริ่มไปเลย ดินเดอดินเดอดินเดอ
เริ่มไปเลยลูกบอก
ดินเดอดินเดอ ดิ ดินเดอ
หืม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 
ดีนิ้ว ดีนิ้วเพิ่ม speed ครับ เครื่องตัดต่อเพิ่ม speed ให้ด้วยครับ
ขาวน้ำเงินแดง
โอ้ยแมคโครขุดแต่เช้าเลยโว้ย
ไปดูแมคโครดีกว่า
ขาวอะไรนะ
ขาวน้ำเงินแดง
อ้าว ไงเนี่ย อ้าว
ไหวไหม ขาวน้ำเงินแดง
อ้าว
ไหนสู้ ไหนดู นี่ค่ะได้แล้วขาวน้ำเงินแดง
เหมือนยัง
โอเคเหมือนแล้ว ทำได้แล้วพี่เมย์มาดู ขาวน้ำเงินแดง <laughs> โอเค